มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของพ่อสายนะพี่น้องพ่อสาย งวดที่ผ่านมาปล่อยคลิปลงแล้วมี FC โทรถามคอมเมนต์ถามว่าเบอร์รถพ่อสายโตใดนะคะ เบอร์รถมอเตอร์ไซค์พ่อสายคันนี้เป็น3773นะคะ
ออกหมดสุดขั้นแล้วรถ
คันนั่นก็เป็น537นนทิยาได้ตอบคอมเมนต์ได้ตอบไลน์อยู่เด้อค่ะ ว่าเบอร์รถ หมายเลขทะเบียนรถพ่อสายคือ3773มาเต็มเต็มเลยพี่น้อง บ่รู้ว่า FC โชคดีบ่ถ้าผู้ใดโชคดีฝากมาให้ค่ากาแฟพ่อสายเนี่ยเด้อพี่น้องพ่อสายจะได้มีกำลังใจนะคะเลขรถอีหยังคือมาค้ำมาคูนแต่ คันนี้37คันนี้ก็ยัง
นี่มาเบิ่งอันนี้
7337อีกอยู่ป๊าด โอ้เพ่งเพ่งเพ่ง
ไปเบิ่งลูกชายเอามาให้แม่ถาม
เพ่งเขาคลิป งวดที่ผ่านมานนทิยามาถ่ายคลิปพ่อสายปล่อยคลิปลงไป FC คอมเมนต์มาถามอยู่เด้ เลขรถพ่อสายน่ะเลขอะไรเลขรถมอเตอร์ไซค์หนูก็ตอบอยู่ได้ว่า37 3773เพราะว่าหนูจำได้ว่าเลขรถพ่อสายสองคันมันจะเป็นเลขตัวเดียวกันคันหนึ่งมันเป็น 73คันหนึ่งเป็น37ไม่รู้ว่า
โอ้ เออมันไม่ใช่ ตัวเดียวกันแต่ว่าซับหลัก
FC โชคดีบ่ เพิ่นโทรมาถามไลน์มาถามนั่นนะ คะ
บ่ถือว่าหยังดอกแก้ไหม
ค่ะเอาไม้เนาะพ่อเนาะเขาขึ้นเล่าแล้วมันบ่
เอาไหมตัว แล้ว
อุ้ยสำบายแล้วตัวนี้
สำบายอยู่
มีเวลานอนมีเวลาฝันแล้วเนาะพ่อเนาะบ่ได้ห่วงว่าฝนสิห้ำเขาเนาะ
เออแม่นล่ะแม่น
<laughs> บ่ต้องห่วงว่าฝนสิตกน้ำสิท่วมเขา ฝันดีบ่งวดนี้
โอ้ยมันบ่ทันได้ฝันแล้วก็มีแต่
มีแต่เลขสูตรนั่นเนาะพ่อ
สูตรมีแต่สูตรคำนวณตัวเดียวเท่านั้นล่ะ FC เพิ่นสิ
ตัวเดียวจังไดพ่อความหมายตัวเดียวหมายความว่าจั่งใด
มักนำเนี่ย ตัวเดียวหางเดียวเนี่ย
ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่งวดนี้ให้วิ่งตัวใด
วิ่งหา
วิ่งห้า วิ่งหานี่วิ่งบนล่างมันบ่พ่อ
เน้นบนกันล่าง หาน
หนูเขียนว่าวิ่งห้าบนล่าง
ถือก็ถือสั้นละ
จับคู่
ผู้ฟอดจับคู่57
57มีเลขสามตัวบ่
สามตัวมี การตัวกันกับ75เท่านั้นละ มันเรียกกลับหลักอยู่แต่ว่าเน้น57
57 75นี่คือตัวกัน
เน้นล่างเด้นั่นทีย
ค่ะ
เน้นล่างกันบนละ
ตัวเน้นก็คือ57เน้นล่างกันบนมันบอกให้หนูเขียนแบบนี้มันบอก
ถือ
ป้าดรถพ่อออกทั้งสองขั้นพ่อบ่ฝันว่ารถหายจะขั้นเลยบ่พ่อ
ว่าฝันว่าหายไม่แต่เขาเอารถมาใส่นี่เพราะว่าเขาบ่เห็นทะเบียนนั่นทียก็ยังว่าบ่เห็นทะเบียนจักว่าตำรวจเจ้าของที่แท้มันออกอยู่3รอบบ่เนี่ย พ่อนี่แม่เสด็จขึ้นมาว่ากูบ่มีรถมีกับตัวหรือมีแต่ทะเบียนออกอีเดียนไหมมีแต่ทะเบียนมอไซค์แต่พ่อบ่เห็นจักว่าแต่รถเจ้าของเนาะนนทยานั่นถามพ่อเด้เรียกทะเบียนตัวไหนบ่หูจักหูจักว่าแต่รถเจ้าของพุ่นนะพี่กับหัวสูบอยู่นี่ที่แกมันออก
จ้า มอไซค์เนาะ
ซาเล้ง มอไซค์เนาะ
รถมอไซค์จอดอยู่นี่ทุกคันมีแต่3คันหนึ่งเป็น73คันหนึ่งเป็น 37แต่ว่าในฝันว่าเพิ่นเอากระบะมาให้บ่มีบ่รู้ว่าทะเบียน
โอ้ยเสียดาย บ่รู้ว่าทะเบียนหูจักว่าแต่รถเจ้าของเพราะว่าเขาเจ้ามาให้เฮาแล้ว
เพิ่นละให้ฝันเกี่ยวรถกระบะรถกระบะพ่อบ่มีน่ะสิฝันเกี่ยวมอไซค์
ขนาด
2คันเลย
ลูกชายมันถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งด้วยล่ะอันมันซื้อ 37
มันต้องออกเลขบ้าน มันต้องออกเลขบ้านเขา
บ่มันออกเลขมอไซค์
มอไซค์งวดนี้อันนี้งวด
งวดว่าหันน่ะ
ใหม่เด้อเขียน1 ธันวาเด้อ
จ้า1 ธันวานั่นน่ะ
บ่ต้องสับสนนั่นเน้นรัฐบาลไทยเด้เรียกเล่าเรียกหยังบ่แม่นให้เน้นรัฐบาลไทย
ป้า รัฐบาลไทยเลขไทยเลขไทย
จำไว้จะเพิ่มเล่นไปทัวรัฐบาลไทยอย่างเดียวเรียกตัวนี้
ป้าเพิ
ออกหยังก็สร้างมัน่
นสิบ่ว่าให้นักเลงบ่พ่อให้หางเดียวคักแท้
ได้จังซี่มันจังบ่เปลียงเงิน
พ่อสายบอกว่าเอาไปหางเดียวจังบ่เปลืองเงิน พ่อสายเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่1 ธันวาคม 2568ให้วิ่ง5ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นล่างนะคะเลข2ตัวให้57เป็นตัวเน้น75เป็นตัวกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นล่างกันบนนนทิยาลงถูกบ่
ถูก
<laughs> ย่านว่าบ่ถูก
พิจารณาใส่นั่นเบิ่งเอาพี่น้อง FC ก็ได้
เกตนี่คือสิบ่เป็น1เนาะ
หนูเขียนแล้ว
<laughs>
<laughs> หนูเขียนแล้ว
ป้าน้องนุ่นย่านเลขเกตเป็น 1 น้องนุ่นเขียน
ก็แล้วแต่ อันกันแล้วน้องนุ่นเจ้
ถ้าเทียออกมาหนึ่งหาหนึ่ง
กัน 51
กันไว้กันแล้วแต่น้องนุ่น
มากอยู่สิเสียใจ
ป้าเขาสิมาเอ้ามาด้วยกันทำไมเขียนเลขไม่เหมือนกันช่องน้องนุ่นทำไมมี51นนทิยาทำไม
บ่ค่ะเทียมันออกหาหนึ่งมากยังแท้กันยังเข้าเลขเพิ่นอยู่
เพราะว่า 1กับ 7
เอากัน
กันไว้
กันกับกัน
เพราะตัวนี้กับตัวนี้กับตัวเดียวกันเนาะแต่ว่าเน้นหาเจ็ดหลายกว่า
แม่ <laughs>
แม่นแล้วแต่น้องนุ่นสินั่นแล้วมันแม่นด้วยหรอก
มากับคนฉลาด
7 7กับ1มันคล้ายๆกันมันเคยเปลี่ยนอยู่
แม่น
แต่ว่า
เจ็บหนักมาแล้วจากเจ็ดกับหนึ่งนี่ตัวเดียวกันคักๆนี่
มันลงตัวได้จังสี่ก็เลยบอกจังสี่ละมัน
จ้า
ค่ะ
แล้วงวดนี้ยามใดเพิ่นสิตัดอ้อยล่ะพ่อ
พี่น้อง FC พวกเราเขาเปิดหีบพุ่นแล้วละอันอ้อยปลูกเขาจะเศร้าแล้วพ่อแล้ว
จ้าพ่อแล้ว พ่อสายปลาซิวบ่ฮ้องหาละติตอนนี้
เดี๋ยวนำรถก่อนเดี๋ยวสิไปหาคือเขา
คันไปหาปลาซิวได้จงมาให้หนูแหน่เด้อจัก100 200เงิน
ได้กินอยู่หรอก
เพิ่นชอบไปหาปลาซิวพี่น้องพ่อสายเราเป็นคนขยันถ้ามื้อใดบ่ได้ไปรับจ้างก็คือไปหาปลามาขายทั้งกินทั้งขายกับข้าวนี่บ่เคยได้ซื้อแม่นบ่
ได้ซื้อจะแนวจากห้องจากเนี่ยแล้ว ว่าเป็นเจ้าปลาเนี่ยหาเอาโดยมาก
อ๋อ จ้า
อยากเนี่ยหมูเนี่ยยังก็ซื้อเอาแต่ว่าปลานี่โดยมากพอเน้นแล้วเนาะ
จ้า จ้า
มันแนวหาได้อยู่
คันปลาคันเฮ็ดนี่บ่ได้ซื้อมีแต่หาเอา
ซื้อ บ่ได้ซื้อแล้วเห็ด กระดูกไส้ก็ไปหาอยู่ เดี๋ยวนี้ก็แจงเห็ดน้อยหนึงอยู่คืออยากขายบ่หมด
FC ผู้หนึ่งว่า เลขพ่อสายน่ะอยากให้นนทิยามาถ่ายคลิปเลขเข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรชอบดูพ่อสายดูแล้วมัน
แต่
เฮฮา
มันก็จะบ่ซีเรียส
เพิ่นว่าบ่ซีเรียสพ่อสายแล้วจะเป็นคนสบายสบายสไตล์ลูกทุ่งนะคะเพิ่นกับมุกตลกของเพิ่นเพิ่นบ่เว้าหน้าตาเพิ่นก็ตลกเด้อพี่น้อง <laughs> ยามใดล่ะสิได้ลูกไผ่นำเพิ่น
เนาะ นั่นล่ะมันเขาว่ากำลังหาอยู่มันก็เงินเขาหมดละ
ยามใดสิได้แต่งลูกไผ่ อื
หานำกันรถพ่อแม่ก็ยังเสียเรียกก็ห้าหลุดห้าบ่หลุดมันก็บ่มีเงิน
ม นะ
บ่มีเอาให้อ้อยไง
นะคะขอบคุณ
คือเพิ่น
FC เด้อค่ะ ที่ ติดตามตลอดนะคะเขาบอกว่าเลขพ่อสายเขาบ่เขาก็บ่เป็นหยังว่าแต่มาติดตามให้เบิ่งพ่อสายแล้วบ่ซีเรียสมีแต่สนุกสนานนะคะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปให้นะคะขอบคุณพ่อสายที่แบ่งปันนะคะหางเดียวโคโล57 75 757เป็นตัวเน้น75เป็นตัวกันน้องนุ่นบอกว่าให้เขียนหา1 1กับ7ตัวเดียวกันกันอีกตัวหนึ่งคือหา1นะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อสายหางเดียวโคโลนะคะ
ถือคือถือผิดคือผิดประหลด ว่าหลายตัวก็หมดกันหลายบาท
เพิ่นว่าบ่เพิ่นบ่ให้ลงทุนหลายเพิ่นว่าหางเดียวจังลงทุนน้อยจังบ่เปลืองเงิน
ก็แล้วแต่พี่น้อง FC มันเขาเจ้ามันจังกล้าการลงทุนได้มันได้มาหลายเบิด
ถูกคือถูก
พวกเซียนหวยเขาเจ้ามังซั่นล่ะกันซื้อยายคือเขาสากโอ้ได้มากก็บ่คุ้ม
บ่คุ้มมันหลายตัวเนาะ
ให้ พ่อเอาไปเสี่ยง
มันหลายตัว
แม่นค่ะ
แม่ได้บ่เอาเลข
คัน
5775ไปเสี่ยงถ้าพ่อฝันว่ามีคนเอาทองมาหยังมาให้โทรบอกหนูแหน่เด้อ หนูสิแล่นลอยมาสัมภาษณ์เลยอ้าวให้
เดี๋ยว
FC โชคดีกับแนวทางของพ่อสายนะคะ
โชคดีทุกคนเด้อพี่น้อง FC เอ้ยมักจังซี่ล่ะ
มักหางเดียวมันบ่พ่อ
หวยก็ได้ หางเดียวบ่
แม่นมันน้อยตัวแล้วมันซื้อง่ายเนาะค่ะ
แม่น
บ่หลาย
คันถูกก็ถูกหนักๆเลยแหล้วตัวเดียวหนึ่งเนาะ
ถึงแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ร้อยคูณร้อยพันคูณพันเนี่ยพวกเจ้ามีเงินมันก็สิเป็นอีหยังล่ะ เลขตัวเดียวนึงเนาะ
เลขหางเดียวเนาะพ่อเนาะ
บ่ฟ้าสิคนน่ะแข้งเฮียย้อนเนี่ยพวกเจ้ามีเงินเนาะล่ะ
ปล่อยหลายโตกะ
แม่นค่ะ
ปล่อยหลายโตกะ
ผู้เฮาก็เรียนตามกำลังทรัพย์ของเฮาบ่ได้บังคับเพิ่นซื้อดอก
เขาเอิ้นอีหยัง เขาเจ้าเอิ้นว่าปล่อยเลขหลายโตคือคนบ่มั่นใจแม่นบ่พ่อ
แม่น
ถูกต้อง
อันนี้เพิ่นมั่นใจ
หางเดียว
มั่นใจตรงๆเลยหางเดียวเลย
ให้มาหลายตัว
ผิดแต่กลับตัวเอา เน้นล่างทำพุ่นแล้ว
<laughs>
เน้นล่างกันบนบ่เด้
อ้าวพิจารณาเด้อพี่น้อง